สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับสถานที่ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ Old School Coffee นะครับร้านกาแฟตรงแยกเทิดดำริ วันนี้ที่ร้านกาแฟแห่งนี้มีนัดหมายกับคนหนุ่มรุ่นใหม่นะครับคุณอาร์มพิพัฒน์ ซึ่งหลายท่านคงจะได้เห็นหน้าตาแล้วก็บทบาททั้งจากละครเวทีรายการซึ่งเขาเป็นพิธีกรรายการเด็กซึ่งเป็นรายการที่ยอมรับกันมากนะครับว่าเป็นรายการคุณภาพวันนี้คงจะมา พูดคุยกันนะครับถึงแนวคิดในการทำงานต่างๆของคุณอาร์มพิพัฒน์กันครับเอาละครับเราไปพบกับคุณอาร์มกันครับ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอาร์มนะครับ
ครับ
สนทนาคุณอาร์มนี่จริงๆสนทนาได้หลายบทบาท
ครับผม
ใน ฐานะนักแสดงพิธีกร ดีเจรายการวิทยุใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สถาปนิกซึ่งก็เป็นอาชีพหนึ่งของคุณอาร์มด้วย
ครับผม
แต่วันนี้เราเริ่มกันที่พิธีกรรายการเด็กก่อนกันแล้วกัน
พิธีกรรายการเด็ก
เพราะน่าสนใจมากมีที่มาที่ไปอย่างไรมีแรงบันดาลใจอย่างไรครับที่มาเป็นพิธีกรรายการเด็กครับ
ได้ครับ เริ่มต้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ย ย้อนกลับไปสมัยเรียนเลยครับสมัยเรียนเนี่ยพอดีอำเรียนจบที่สถาปัตย์จุฬา
ครับ
แต่ก่อนที่จะมาทำรายการเด็กเนี่ยก็มีโอกาส เล่นละคร
อืม
ก็คือรู้กันอยู่ว่าสถาปัตย์จะมีละครใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นตั้งแต่พี่ๆซูโม่ลงมาเรื่อยๆก็มีโอกาสเล่น
ครับครับ อืม ตั้งแต่พี่ตัวศรัณยูนี่ก็เป็นพระเอก
อาจจะ รุ่นใหญ่นะพี่ตัวพี่ตาอะไรเงี้ยครับพี่จิกที่อยู่เบื้องหลังทั้งเล่นบ้างเบื้องหลังบ้างอะไรกันบ้างนะครับพี่กิ๊กอะไรนี่มาถึงรุ่นผมเนี่ยก็มีโอกาสเล่น
จากนุ่นนะ ครับ ครับ อันนี้เป็นรุ่นน้อง
รุ่น
รุ่นหลาน
จะอุ้ยเดี๋ยวเขาว่าครับ
เดี๋ยวเขาว่า <laughs> เอารุ่นน้องรุ่นน้อง
รุ่นน้องรุ่นน้องครับสักเกือบ15 ปีแล้วพี่ครับอะไรเงี้ย20
ครับ
ปีอะไรเงี้ยก็
ครับ
เล่นละครครับซึ่งเราก็เล่นเพราะว่าเพื่อนๆเราเล่น
อืม
รุ่นพี่ก็ชวนต่อกันเป็นกิจกรรมคณะที่จะหาเงินเข้าไปทำค่ายหาเงินไปทำโน่นทำนี่กัน
ครับ ครับ ครับ
ให้คณะครับก็เลยไปเล่นพอหลังจากเล่นแล้วเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะ ไปเล่นละครให้คณะอื่น
อืม
เช่นอักษรจุฬา
เขาเชิญไป
เขาก็ชวนแหละครับเพราะว่าเขาอาจจะขาดแคลนทรัพยากรชาย
ครับ อืม ครับ
นะครับ
พอจะเข้าใจอยู่ว่าควรจะเป็นคณะไหน
อะไรอย่างนั้นนะเราก็ไปช่วยเขาไปเล่นกันเราก็เริ่มมีโอกาสที่จะแบบเจอพี่ๆหลายๆคนที่หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จบไปทำงานทั้งในวงการบันเทิงบ้างอะไรบ้าง
ครับ ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง
อันหลักๆ ใช่ครับแต่อันนั้นเนี่ยเป็น part ที่จะไปเล่นละครแต่ว่าใน
ครับ
part ของ
พิธีกร
พิธีกรก็คือพอเราเล่นละครถาปัตย์เพื่อนเราก็รู้สึกว่า เออทำไมเราไม่ไปลอง test คือทดสอบ
ครับ
คือเพื่อนก็ชวนนะครับชวนว่าเอ้ยเราไปทดสอบเราส่งไปสมัครไหมทดสอบไหมรายการเด็ก
ครับ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าอย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบดูการ์ตูน
อืม
ชอบอ่านการ์ตูนชอบดูการ์ตูนแล้วก็ที่บ้านจะมีหลานๆเยอะ
อ๋อ
เวลาที่เรามีหลานๆเยอะเราก็ต้องรู้ว่าเราจะหลอกล่อเด็กๆยังไง
ครับ
ก็เลยไปลองทดสอบดูท
อ๋อแสี่ดงว่ามีต้นทุนอยู่
แรกเลย มีต้นทุนครับซึ่งอาจจะโชคดีก็ได้เพราะว่า
อืมอืม อืม
ตอนที่เขา ทดสอบกันประมาณสัก600 คนเนี่ย อาจจะมีผู้ชายอยู่น้อยอะไรอย่างนี้ผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
ก็เลย โชคดีด้วย
ครับ
ก็เลยได้ลองมาทำดูแต่เราก็เอาสิ่งที่เรา
อ่า
ได้เคยลองเล่นละคร
อืม
เราก็จะรู้ว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยเราควรจะ พูดค่อยๆพูดเรื่องอะไร
อ๋อ
เราลองคิดในหัวแล้วก็ลองพูดออกมา
เอาทักษะ
ใช่
ละครเอาลองมาปรับใช้
ใช่ครับ
กับรายการที่ทำอยู่ที่เกี่ยวกับเด็กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แสดงว่ากับรายการเด็กนี่มันต้องมีคล้ายๆมีท่วงทำนองหรืออะไรเฉพาะหรือยังไงเท่าที่เรามีประสบการณ์
มันมีจังหวะที่ไม่เหมือนกับรายการอื่นครับผมรู้สึกว่ารายการเด็กเนี่ยมันต้องทำให้เด็กเขาคุ้นเคย
อืม อืม
ที่เขาเห็นแล้วหรือเขาได้ยินเสียงเราปุ๊บแล้วเขาอยากที่จะเข้ามาหาเราแต่ก็
ครับ
แต่ก็ห้ามโกหก
อืม
เด็กๆเหมือนกันเพราะจะมีเพื่อนๆชอบแซวว่าเฮ้ยเวลาพูดกับเด็กทำไมใช้เสียงอีกแบบนึงใช่
อืม อำอย่างนี้ไหมอำอย่างนี้ไม่ควรใช่ไหม
ไม่ควรครับกับเด็กนี่ห้ามโกหกเลยคือถ้าเราบอกอะไรไปเราควรจะทำให้ได้
อืมอืมอืม อ่าอ่า ครับ
ใช่ไหมครับก็พอมาทดสอบเรื่องรายการเด็กก็ได้มีโอกาสทำในสมัยตั้งแต่เรียนอยู่ปี
อืม
4
ครับ
สถาปัตย์จุฬาครับ
โอ้
ก็
ก็เรื่อยมาปัจจุบันมีรายการเด็กอะไรอยู่บ้างครับ
ปัจจุบันมีรายการเด็กก็มีที่แน่นๆเลยไม่ยอมไปไหนด้วยก็คือรายการเด็กแล้วก็ศิลปะใน
อืม
True Vision
ครับ
ช่อง True Spark ครับ
ครับทำแล้วชอบไหมครับ
รักเลย
อืม
รักเลยพูดจริงๆเพราะว่า
ข้ามชอบลงไปอีกนะฮะ
ใช่ใช่ครับคือด้วยความที่ว่า
อืม
ในรายการเนี่ยมันจะเป็นรายการที่บอกตรงๆว่าตั้งแต่เริ่มต้นมาทาง True Vision ซึ่งแต่ก่อนคือ UBC
ครับ
เขาจะชัดเจนเลยว่าช่วงที่เรามาคุยกับเด็กเนี่ย เขาไม่ได้ขายของนะเขาอยากให้เราเอาความรู้มาให้เด็กๆซึ่ง
อืม
ด้วยความที่ว่าพอเอาความรู้มาให้เด็กๆเนี่ยครับมันก็จะเกิดเป็นไอเดียที่ว่า เขามีข้อจำกัดมาว่าเป็นไปได้ไหมที่
อืม
เวลาเราจะพูดอะไรกับเด็กเนี่ยอาร์มต้องเอาสคริปต์ข้อความที่พี่เขาให้เนี่ยไปทำเองด้วยก็คือไปฝึกทำสคริปต์เองแล้วก็ศิลปะที่จะสอนเด็กเนี่ย เขาก็รู้สึกว่าถ้าเราอยู่ให้คนอื่นมาช่วยคิดแล้วเราทำเอง
ครับ
มันก็คือเอาไอเดียคนอื่นมาเขาก็เลยยกให้เราบอกว่างั้นอาร์มไป
อืม
คิดเองเลย
อืม
คือศิลปะทั้งหมดที่
เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยเป็นครีเอทีฟด้วย
ไม่รู้เรียกว่าอะไรครับคือแต่ว่าเขาก็จะให้ความรู้มา
อืม ครับ
เช่นวันนี้ออกมาเจอเด็กๆทักทายกับเด็กๆพูดถึงวันนี้ว่าสำคัญยังไงหรือบนโลกใบนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วพออีกเบรกนึงก็มีงานศิลปะมาให้
ครับ
ซึ่งพ่อแม่เด็กๆหลายๆคนเขาจะเข้าใจว่า โลกมายา
อืม
คือสิ่งที่เห็นพี่อาร์มทำเนี่ย
อืม
ไม่ใช่พี่อาร์มหรอกลูก
อืมอืม
พอเห็นมือปุ๊บไม่ใช่มือพี่อาร์มแล้วเป็นมือคนอื่นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันก็คือความภาคภูมิใจเราว่าเราคิดชิ้นงานศิลปะขึ้นมา
อืม อ๋อ
นี่น่าจะประมาณ13 ปีแล้วครับ
อืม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 ครับ
ครับ แล้วก็มีรายการเด็กอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทางตอนนี้ก็จะมีอย่าง
ครับ
ช่วงหนึ่งของหนูน้อยกุ้ยจู้มีอีกช่วงหนึ่งของรายการใหญ่ก็จะเป็นนักคิดตะลุยอาเซียน
ครับ
ทาง Modern Night TV
ครับ ปกติแล้วเนี่ยรายการเด็กเป็นรายการที่เท่าที่ประสบการณ์เนี่ยทำยากกว่ารายการอื่นๆไหม
รายการเด็กใช่ไหมครับรายการเด็ก
ครับ มันจะต้องมีการคำนึงถึงเรื่องอะไรจุดไหนที่เป็นจุดละเอียดอ่อนเปราะบางหรือไม่
ผมว่าต้องดูก่อนว่าตัวเนื้อรายการเนี่ยมันเป็นรายการสำหรับเด็กดู หรือรายการสำหรับผู้ใหญ่ดู
ครับ
คือปัจจุบันเนี่ยผมว่า วงการบันเทิงเนี่ยกำลัง ผมว่ามันกำลังงงๆนะครับสับสนเพราะว่ารายการมารายการเนี่ยเอาเด็กมาเล่นเอาเด็กมาเป็นตัวเล่นแต่จริงๆแล้วเนื้อหาที่เราจะให้เนี่ยมันให้ผู้ใหญ่ดู
อืมอืม ครับ อ๋อ
สังเกตไหมครับว่าอย่างเอาง่ายๆคือ
เด็กเป็นตัวแสดงแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายจะอยู่ที่ผู้ใหญ่
ใช่สังเก
อันนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ
ตง่ายๆคือเอาความไร้เดียงสาของเด็กมาขายเด็กไม่ได้ดูนะ
อ่า ครับ
เด็กด้วยกันไม่ได้ดู
ครับ
หรือเด็กบางคนที่ดูเพราะว่าอยากที่จะดูแล้วรู้สึกว่า
หรือเด็กมาดูก็ดูไม่สนุก
เด็กดูแล้วกลายเป็นผู้ใหญ่มองว่าให้เด็กดูเพื่อที่จะให้เด็กของเราเนี่ยไปโผล่ในรายการแบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าเด็กดู
อืมอืม
มันไม่ใช่เหมือนกับเด็กดูการ์ตูนนึกออกไหมฮะ
อ๋อผมเข้าใจพวกรายการที่ต้องการโชว์ศักยภาพเด็กอะไรทั้งหลายนะ
ด้วยครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยดูกันเด็กๆไม่ค่อยได้ดูกันหรอก
ใช่ มันเป็นรายการสำหรับผู้ใหญ่
อืมอืม
คือต้องมองว่ามันเป็นรายการบันเทิงไม่ใช่รายการเด็กจริงๆใช่แต่ว่ากลับกันคือถ้าเราทำรายการเด็กที่เด็กดูจริงๆ
อืม เป็นการโชว์เด็กให้ผู้ใหญ่ดูอ่ะนี่ดีกว่าอืม อืม
พูดตรงๆคือไม่ดังหรอก
ครับ
มันยากที่จะดังทำรายการ
ของคุณอาร์มนี่คือทำรายการเด็กเพื่อให้เด็ก
เพื่อให้เด็กดูคือทำให้เด็กดูที่ว่า
อ่า
ถ้าเด็กๆบางคนอย่างใน True Vision ถ้าเด็กๆบางคนเปิดทีวีมาต้องลองถามต้องถามเบื้องหลังด้วย <laughs> ว่าถ้าเปิดทีวีมาแล้วได้ยินเสียงพี่อาร์มอยู่เด็กๆบางคนอาจจะ
อืมอืม
วิ่งออกมาจากห้องน้ำเพื่อจะบอกว่าพี่อาร์มมาแล้วสวัสดีครับ
อืม อืมอืมอืม
ทั้งที่หัวกำลังฟูไปด้วยแชมพูอยู่คืออย่างเงี้ยเราพอเราได้ยินเรารู้สึกว่า
อ่า เออนั่นคือความสำเร็จละ
เราดีใจ หรือบางคนผมขึ้นรถไฟฟ้า
อืม
เจอคุณแม่เด็กมาบอกว่า
ครับ
พี่อาร์มคะขอโทษนะคะคือ วันก่อนเนี่ยอ้างชื่อพี่อาร์มไป
อืม
คือบอกลูกว่า ต้องกินผักลูก
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยว บอกพี่อาร์มด้วย
อืม
ลูกก็จะกินก็ได้แล้วเราก็กินเขาก็เลยบอกรู้สึกว่า
อืม
เอาชื่อพี่อาร์มไปอ้างหลายรอบแล้ว
ครับ
แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือรายการเด็กที่ทำให้เรา รักจริงๆ
อืม
แต่ถ้าเป็นรายการอื่นที่เราทำเพื่อบันเทิงแล้วให้คนทั่วไปมาดูต้องมองว่าเป็นอีกแบบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นคุณอามก็มองรายการเด็กที่มอง ในเชิงรายการที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องและมีความยั่งยืนไม่ใช่เป็นเรื่องที่ชั่วครั้งชั่วคราวมาทำแล้วก็จบไปเดี๋ยวก็ไปทำภารกิจอื่นเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมคิดอย่างนั้นครับ
อืม
ผมคิดว่าตัวรายการเด็กเองเนี่ยมันน่าจะ ถ้าเด็กดูแล้วมันได้ความคิดสร้างสรรค์มันได้ว่าเขาจะคิดต่อยอดอะไรต่อไป
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าดูเสร็จฮา
อืม
แล้วจบไม่ใช่
ในรายการต้องมีอารมณ์อะไรผสมผสานกันหลายๆอย่างไหมมีเป้าหมายมีอะไรยังไงเท่าที่วางไว้
โอ้ยดูได้ทุกรายการครับ ได้ครับคืออย่างใน True Vision เองเนี่ยมันก็จะมี part ที่ผมผลิตรายการชื่อว่า Mega Mind
ครับ
คิดการใหญ่ทางภูมิปัญญา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับมันก็จะ ชัดเจนว่าเราเอาความรู้หรือสิ่งต่างๆเนี่ยมาให้เด็กดู
ครับ
แล้วเด็กก็จะต่อไปกับเราด้วย
อืม
อันนั้นเนี่ยคือเรารู้สึกว่าหลังจากเด็กดูแล้วเนี่ยเขาได้ความรู้ต่อ
อืม
แล้วเขาไปต่อยอดไปเรื่องอื่น
ครับ
ถ้าจะให้ยกตัวอย่างเนี่ยเช่นผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยบางคนบอกว่า ถ้าเก่งให้เก่งเฉพาะทางแต่ผมมองว่าไม่ใช่
อืม อืม
คือบางคนบอกว่าเนี่ยชอบนาฬิกา
ครับ
ชอบนาฬิกามากใช่ไหมครับสามารถจำยี่ห้อนาฬิกาได้หมดชอบไดโนเสาร์มากจำ ชื่อไดโนเสาร์ได้หมด แต่ผมมองว่า คนเราบนโลกใบนี้รู้อย่างเดียวไม่ได้ ถ้ารู้เรื่องไดโนเสาร์แล้วรู้ต่อยอดไปไหมว่า ไดโนเสาร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วมันหายไปได้ยังไง
อืม อืม
มันมีหน้ามีหลัง
ครับ
แล้วบางทีส่วนหลังเนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปกับอีกเรื่องนึง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้เรื่องนึงแล้วเราต่อยอดไปเรื่อยๆได้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับเด็กมากกว่า
อืม
ครับผม
อืม
ก็เลยทำรายการนี้ออกมาครับ
อืมครับ มี แนวความคิดที่อยากจะทำรายการเด็กแต่ว่าเป็นแนวอื่นๆอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็มีครับอยากทำรายการเด็กแบบ ตื่นเช้ากับเด็กๆชวนเด็กๆมาออกกำลังกาย
อืม
ชวนเด็กๆมากินข้าวเช้าด้วยกันชวนพ่อคุณแม่มาทำงานศิลปะกับเด็ก
อืม
ครับ
เรามองเด็กในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยอยากจะสื่อไปถึงเขาเนี่ยเป็นเด็กตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
อุ้ยตั้งแต่ 3-4 ขวบเลยครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเขาเริ่มต้นได้เช่นถ้าเด็กๆ 3-4 ขวบสังเกตง่ายๆก็ได้
ครับ
ถ้าเด็กประมาณ 2-3 ขวบเขาเริ่มฟังพ่อแม่อ่านหนังสือให้ฟังแล้ว
ครับ
พอ4 ขวบเขาเริ่มอ่านตัวอักษรออก
ครับ
ถ้าเขาเริ่มเดินที่จะบอกว่าพ่อกับแม่ช่วยอ่านการ์ตูนให้ฟังอ่านนิทานให้ฟังหน่อยผมว่าเนี่ยแค่เนี่ยมันคือการปลูกฝังเรื่องการรักการอ่านให้ลูกแล้ว
อืม
ที่เหลือ เด็กต้องไปต่อยอดเอง
ครับ
ครับผม
เด็กวัยขนาดนี้เนี่ยเขาบอกเป็นวัยที่เริ่มต้นของการปลูกฝัง
ครับ
สิ่งต่างๆให้นะ
อืม
ถ้าปลูกฝังลงไปแล้วมันจะอยู่ไปอย่างยาวนานเลยอันนี้เป็นสิ่งที่คุณอาร์มตระหนักอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เชื่ออย่างนั้นฮะ
อืม
เหมือนกับสมัยก่อนพ่อแม่สอนให้เรารู้จักประหยัดและอดออม
เพราะฉะนั้นโดยหลักๆเนี่ยเราพยายามอยากจะเติมอะไร
<laughs> อยาก
เรามีไม่ว่าจะสื่อสารไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรไงก็แล้วแต่เราต้องมีหลักในการว่าเราจะต้องเติมแนวคิดอย่างนี้นะเพราะว่าเด็กตั้งแต่3 ขวบขึ้นไปเนี่ยเขาจะเก็บรับแล้วเขาจะอยู่กับเขาได้ยาวนานมาก
อยากเติมความคิดสร้างสรรค์ลงไปอยากเติมความอบอุ่นของ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ลงไป
อืม
คืออย่างตอนนี้พอดีอาร์มก็มี จากทำรายการเด็กๆใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต่อยอดมาทำโรงเรียนศิลปะ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ก็มีพยายามทำเป็นหนังสือซึ่งทำไปละล็อตหนึ่งแจกฟรีเป็นหนังสือศิลปะที่ชวนเด็กๆเข้ามาเติมวาดภาพ
ครับ ครับ อืม
แต่ประเด็นคือเรารู้สึกว่าโรงเรียนศิลปะน่ะดี แต่จะเป็นไปได้ไหมที่บางทีทำงานศิลปะแล้ว พ่อกับแม่เป็นคนมาสอน
อืมอืมอืม
เรารู้สึกว่า ลูกๆเนี่ยจะ
พอมันได้เพิ่มเติมตรงนี้มาด้วย
โอ้ยจะบอกว่ามันไม่น่าเชื่อนะครับคืออย่างสมมติผมสอนวาดรูปในโรงเรียนศิลปะ
อืมอืมอืม ครับ
ก็ อยู่ๆก็มีเด็กวิ่งมา
อืม
บอกผมว่าโหพี่อาร์มวาดรูปเนี่ย ดราก้อนบอลอ่ะเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับเรื่องพี่อาร์มรู้ป่ะครับพ่อผมวาดดราก้อนบอลได้ด้วย
ครับ
เราก็ถามว่าตัวไหนได้เขาก็วิ่งมาแล้วก็ไปหยิบในกระเป๋ามาโชว์เรา นะฮะว่าเนี่ยว่าตัวนี้ได้ ซึ่งเขาภูมิใจ
ครับ
แต่ว่า น้องเนี่ยเขาไม่รู้ว่า ผมเนี่ยเพิ่งสอนพ่อเขาวาดอาทิตย์ที่แล้ว
อ๋อ
แล้วด้วยความที่ว่า
อ่า
เราจำเป็น
เบื้องหลังอืม
แล้วเราจำเป็นต้องบอกไหมเราก็ไม่จำเป็นต้องบอกแต่ว่า
อืมอืมอืม
เราแค่พอเรารู้ทีหลังว่า สิ่งที่เราหรือบอกคุณพ่อเขาไปวิธีการวาดแล้วเขาไปวาดให้ลูกดูเนี่ย
อืม อืม อืม
คือเหมือนกับ Dad is first hero นะครับคือฮีโร่คนแรกคนรักคนแรกของลูกๆมันก็ทำให้
อืมอืม อืม เข้าใจอยู่เข้าใจ
ลูกก็จะชื่นชมพ่อจากเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ยผมมองว่า
อ่า ครับ
มันทำให้อนาคตของครอบครัวทั้ง
อ่า
ของเขาเองและครอบครัวในอนาคตของเขาเนี่ย
โอ้คุณอามเป็นผู้ปิดทองหลังพระเลยนะ
ไม่แต่ผมว่า
ครับ ครับ
มันดีกว่ามันดีกว่าที่จะมองโรงเรียนศิลปะเป็นแค่
ครับ
ที่ฝากเลี้ยง
ฝึก skill เขาอะไรอย่างนี้เท่านั้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาสนทนากันต่อนะครับ
ใช่ครับ ฮะ
เพราะเรา ต่างมีใครบางคนรออยู่ที่บ้าน หน้าที่ของคนขับรถ จึงต้องนำพาทุกชีวิตที่ร่วมทาง ให้กลับไปพบคนที่รักอย่างปลอดภัย มาช่วยกันลดอุบัติเหตุบนถนนให้เป็นศูนย์
โดยปกติแล้วผู้ที่จะทำงานกับเด็กเนี่ยนะครับหรือมาเป็นพิธีกรรายการเด็กเนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาจนกระทั่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องต่างๆเหล่านี้นะฮะแต่ว่า ของคุณอาร์ม
ครับ
จบสถาปัตย์ จากจุฬานะฮะ
ฮะ
ไม่ได้เคยศึกษาเรื่องเกี่ยวกับเด็กมาแต่ว่าน่าจะมีต้นทุนอยู่อย่างหนึ่งที่คุณอาร์มเล่าให้ฟังก็คือเรื่องที่ชอบอ่านหนังสือการ์ตูน
ครับผม
อันนี้มันมาช่วยได้ไหมเรื่องอ่านหนังสือการ์ตูน
ช่วยได้มากครับช่วยได้มากมันเหมือนกับมันยังคีปให้เราอยู่ในความรู้สึกของ
อืม
เด็กๆคือต้องบอกก่อนว่าตรงๆนะฮะผมมองว่าหลายๆคนมองว่าอ่านการ์ตูน
อืม
อ่านหนังสือภาพอะไรเงี้ยทำไมเด็กจังไม่โตสักทีถึงขั้นที่ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมทำรายการของทางกระทรวงวิทยาศาสตร์
ครับ
ก็ชื่อรายการคือฉลาดล้ำโลกนะครับ มีแบบพี่ๆที่ผลิตรายการเนี่ยบางคนก็มาบอกเหมือนกันอ้ามไปไหนอ่ะเดินถือการ์ตูนเงี้ยมันไม่ได้ลุกมันไม่ใช่
อืม
แต่เรามองว่ามันคนละเรื่องกันเรื่องที่เราชอบอย่างการ์ตูนคือเรื่องหนึ่งเรื่องที่เราสนุกกับมันคืออย่างเรื่องวิทยาศาสตร์เพราะเราก็เรียนสาย วิทย์ชีวะมาเราก็รู้เพราะเราตอนแรกผมก็ตั้งใจผมจะเอ็นหมอเหมือนกัน
ครับ
ในเรื่องวิทยาศาสตร์ผมก็รู้ผมก็ชอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความชอบทั้งสองอย่างมันคือคนละทางกัน คล้ายๆกับเหมือนให้เลือกแฟนกับให้เลือกครอบครัวเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะจะให้เลือกว่า
อืมอืม
รักใครมากกว่าใครมันไม่ได้แต่เรารักในแบบไหนมากกว่า
อืมอืม ครับ
แต่ด้วยความที่ว่าเราชอบอ่านการ์ตูนเราก็ทำให้เราจำความรู้สึกของเราได้
ฮะ
ตอนเด็กๆผมว่าผู้ใหญ่บางคนก็เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่ว่าผู้ใหญ่บางท่านปฏิเสธตัวเอง
ครับ
ด้วยการสร้างภาพขึ้นมา บอกโอ้ยโตแล้วไม่อ่านแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังมีมุมเล็กๆที่เหมือนกับเวลาเขาไปเจอเพื่อนๆเขาในวัยเรียนนะครับ
อืม อืม
ทุกคนก็จะหลุดความเป็นตัวเองออกมาความสนุกเขาออกมาก็เลยผมว่าการอ่านการ์ตูนเนี่ยช่วยได้ในเรื่องที่ว่าเรายังสนุกไปกับมันได้
อืมอืม ครับ
ครับ
เป็นคนเลือกแนวการ์ตูนไหมครับหรือว่าอ่านอย่างกว้างขวางครอบคลุม
อ่านหมดเลยครับอ่านหมดเลยอ่านหลายเรื่องมากอ่านตั้งแต่การ์ตูนบู๊ต่อสู้ล้างผลาญการ์ตูน
อ๋อ ไซไฟอ่านหมด
ไซไฟปรัชญา
แต่ว่าต้องมีเรื่องที่เราชอบเป็นพิเศษ
ผมว่าผม
เป็นแนวที่เราชอบเป็นพิเศษมีไหม
แนวที่ชอบเหรอครับ ไม่มีพิเศษครับ
อืม
ชอบอ่านแล้วรู้สึกว่านักเขียนคนนี้เขามีความคิดมาขายเรา
ครับ
อย่างชอบอ่าน One Piece ใช่ไหมครับเขาก็มีความคิดของเขามาขายเรามี
อืม
character มีการดีไซน์มีเนื้อเรื่องมีความเป็นเพื่อนชอบอิคิงามิ
อืม
ที่เขาขายไอเดียที่ว่าถ้าอนาคตโลกของเรา ในทุกๆวัน ทุกๆนาทีเนี่ยจะมีคนหนึ่งต้องเสียสละตายเพื่อชาติ
อืม
อย่างเงี้ยคือเป็นไอเดียที่แบบเฮ้ยหรืออย่าง Death Note ที่แบบว่าถ้าเราสามารถเขียนชื่อใครก็ได้แล้วเขาจะตายลงไปหลังจากที่เราเขียนชื่อเสร็จ
ครับ
คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นไอเดียที่ขาย
อ๋อ
ซึ่งผมมองว่า มันขายความ คิดลึกๆของ คนบางคนที่คิดจริงๆแล้วเราก็ดูว่าเขา
อืม อืม
present มาได้ขนาดไหน
อืมแสดงว่าชอบการ์ตูนญี่ปุ่นเป็นหลัก
ชอบการ์ตูนไทยก็ชอบครับนักเขียนการ์ตูนไทยบางคนเก่งมาก
อืม ครับ
นะฮะอย่าง
การ์ตูนเล่มระบาดนี่อ่านไหม
เคยครับอ่าน
อืมอืมอืม
เรื่องระบาดการ์ตูนผีใช่ไหมฮะ
ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องไม่ผีก็จักรจักรวงวง
การ์ตูนแต่ไม่ถึงขนาดการ์ตูนโป๊อันนี้ไม่อันนั้น
อ่าอ่าอ่า
<laughs> คือถ้าเป็นการ์ตูนสมัยก่อนก็ต้องยอมรับว่า
ครับ
เล่มระบาดการ์ตูนผีก็จะมีแบบซีนแบบว้าวๆโป๊ๆกันบ้าง
อืมอืม อืม
แต่ถามว่า ผมก็เชื่อว่าคนที่ต้องเขียนนั่นน่ะเขาอาจจะมีเหตุผลที่ว่าต้องเขียนเพราะใช้ในการดึง
อืม
ออกดึงแบบดึงให้มันมียอดขายแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูว่าไอเดียเขาเนี่ย
อืม อืม
เขาอยากขายอะไรกับเรา
อืม
อ่านเหมือนกันฮะ
อ่านดูเนี่ยเพื่อจะดูเนื้อหาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าแนวคิดที่เขาพยายามสื่อมาถึงเราเนี่ยเป็นเรื่องอะไร
ดูเนื้อหา
บางคนเก่งๆเนี่ย จะนำเสนอได้อย่างน่าสนใจ
ใช่ฮะ ดูเนื้อหาดูมุมมองดูภาพ ว่าเขา สื่อออกมาอย่างไงกับเราซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราต่อยอดไปเขียน storyboard ทำภาพยนตร์โฆษณา จนถึงทุกวันนี้เนี่ยนอกจากทำรายการทีวีแล้วก็ไปทำละครได้ ครับ
แล้ว ต้นทุนอย่างเนี้ยเรื่องที่ชอบอ่านชอบการ์ตูนเนี่ยนะ
ครับ
ในงานที่เกี่ยวข้องกับรายการเด็กเนี่ย มันถูกนำมาปรับใช้อย่างไร
อุ้ยใช้ทั้งหมดเลยครับ
อาทิเช่น
เอามา ลำดับเรื่องเช่นสมมติเราอ่านการ์ตูนเนี่ย เราก็มองว่าเหมือนนิทานเรื่องหนึ่ง
อ๋อ
คล้ายๆกับเรา
เพราะเด็กวิทย์เขาก็เหมือนกับว่าเขาคุยกับเราหรือว่า
ใช่
อยู่ในรายการเราก็เหมือนกับเขาอ่านการ์ตูน
ใช่ครับ
มันจะมีตรรกะของการดำเนินเรื่องของอยู่
สมมติเราเรียกว่าการ์ตูนละครหรือว่าอะไรก็ตามเราเรียกว่ามันเป็นโชว์โชว์หนึ่ง
ครับ
ในโชว์โชว์หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีลำดับขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นคล้ายๆเกริ่นนำแนะนำตัวละครเนื้อเรื่องสนุกไปกับมันแล้วสุดท้ายก็มีช่วงพีคของมัน
อืม อืม
ที่ทำให้เราสนุกลุ้นแล้วก็จบรายการ
อืม
ผมมองว่าสิ่งเหล่านี้ มันสามารถจะสื่อ กับคนดูได้ถ้าเราเรียงลำดับมันเป็น
ครับ
ครับผม
ครับ เรื่องรายการเด็กเนี่ยที่คุณอาร์มบอกว่าพยายามจะสื่อการเป็นนักคิด
ฮะ
นะฮะแล้วก็เรื่องของเกี่ยวกับความรู้ใส่เข้าไปนะ เรื่องคุณธรรมเรื่อง ที่เป็นนามธรรมแต่ว่าจะสร้าง ให้มันบรรจุอยู่ในตัวเด็กของพวกนี้
ครับ
มีการคำนึงถึงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เรามีวิธีการที่จะ ดึงจุดต่างๆเหล่านี้เข้าไปในรายการเพื่อนำไปถึงเด็กได้อย่างไร
คงทำไม่ได้ทุกอย่างครับแต่ทำได้แค่ว่าเราถนัดอันไหน
อาจจะใช้คำว่าปลูกฝัง
อย่างน้อยเนี่ย
จริยธรรมคุณธรรม
ตอนนี้ผมปลูกฝังเรื่องที่ว่า ถ้าเทียบง่ายๆเห็นภาพเลยครับก็คือศิลปะ
ครับ
คือผมก็จะมี วาดภาพ เป็นแบบฝึกหัดสนุกๆให้เด็กๆเขาได้ไปวาดเติมต่อ
อืม
แล้วในภาพเนี่ยมันก็จะสื่อไปถึงที่ว่า เข้าใจง่ายแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะภูมิใจไปกับมัน
ครับ
อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผมทำได้นะตอนนี้
ครับ
ผมก็เลย ไม่รอก็ทำเลย
ครับ
มันก็จะปรากฏไปอยู่ใน รายการเด็กเพราะวันนี้พี่อาร์มีแบบแผนสนุกมาฝากกัน
อืม
ล่าสุดก็จะมีพวกเป็นแฟนเพจครับผม
ครับ
ที่จะให้
ให้น้องๆได้
เข้าไปดูกัน
เข้าไปดูกันอืม
ใช่ครับก็เอาชิ้นงานศิลปะที่ทำในรายการมาให้ดูด้วยหรือว่าลอง create ลองวาดภาพ
อืม
เป็นแบบแผนใส่ลงไป
อืม
ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามา
ตัวนี้มันจะไปเสริมทักษะหรือไปเสริมอะไรตรงไหนของเด็ก
ตัวนี้มันจะทำให้เด็กๆเขาอยากที่จะ พัฒนาความคิดสร้างสรรค์
ดูเหมือนคุณอาร์มเน้นเรื่องความคิดสร้างสรรค์มากเลยหมายถึงว่าเด็กไทยของเรานี่ขาดตรงส่วนนี้มากหรืออย่างไรในปัจจุบัน
ผมมองว่าไม่ขาดแต่ว่าไม่มีคนเสริมให้เขา
อืม
คือเป็นอย่างทุกวันนี้ไปเรื่อยๆก็ได้แต่ประเทศชาติก็จะเป็นแบบนี้แหละ
อืม อืม
มันก็จะไม่สร้างสรรค์ทุกคนจะคิดแต่ว่าถ้าลูกชายลูกสาววาดรูปเก่ง ก็จะพยายามผลักดันให้เป็นศิลปินเป็นสถาปนิกซึ่งจริงมันไม่ใช่
ถึงขั้นเราต้องการให้เด็กรู้จักคิดนอกกรอบไหม
ผมคิดว่าอย่างน้อยๆอย่างเช่น เอาง่ายๆเลยครับ คุณหมอ ไม่ใช่ว่าเรียนเก่งคือบ้านเราเนี่ยมองคุณหมอต้องเรียนเก่ง
อืม
คะแนนสูงแต่ไม่ได้มองว่าจริงๆแล้วเด็กที่ชอบวาดรูปมีความคิดสร้างสรรค์ ที่อยากเป็นหมอก็มี ถ้าเรามัวแต่มองว่าเรียนเก่งไปทำอันนี้สอบติดหมอสอบติดตำรวจไปทำอันนี้แต่ถ้าเราคิดดูสิครับว่าถ้าหมอมีความคิดสร้างสรรค์
ครับ
วิทยาการด้านการแพทย์ดีๆ
ครับ
วิธีรักษาใหม่ๆก็จะออกมา
ครับ
ถ้าคุณตำรวจมีความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมีวิธีการรักษากฎจราจรดีๆออกมา
อืม
หรือวิศวกรที่มีความคิดสร้างสรรค์มันไม่ใช่ว่าคนชอบการวาดรูปหรือออกแบบจะต้องไปสถาปัตย์อย่างเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกฝังให้เด็กๆทุกคนเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์ขึ้นได้ ประเทศ <laughs> ผมมองว่าอย่างนั้นนะ
อืมอืม
มันก็พัฒนาขึ้นได้นั่นเองครับอย่างสมมุติเนี่ยฮะผมไปกิน
อืมอืม
แฮมเบอร์เกอร์
ครับ
แล้วผมก็รู้สึกว่าเด็กๆจะเคยคิดบ้างไหมว่า แฮมเบอร์เกอร์ที่เขา กินเนี่ยมันควรจะประกอบไปด้วย อะไรบ้าง
อืม
ผมก็วาดเป็นแบบแผ่นสนุกๆให้เด็กๆเขาก็สามารถที่จะไปเติมได้ว่าชั้นแรกที่เขาวางเนี่ยเขาจะมีเบคอนมีผักมีแฮมมีก้อนเนื้อมี
อ๋อ อ๋อ
หอมมีอะไรเขาก็ใส่ลงมา
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ระบายสี ซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วคุณพ่อแม่ก็สามารถแนะได้
อืม อืม
ว่าเอ๊ะแล้วเมื่อกี้เราไปกินมาจากร้านโน้นร้านนี้มีไหมใช่ไหมครับ
อืม ครับ
หรือจะเป็นในส่วนของตัว
อันนี้ก็คือจะให้ทั้งความรู้ แล้วก็เรื่องงานศิลปะไปด้วยในตัว
ใช่ครับผมเขาก็จะ
อืม
ได้ไอเดียว่าจะ ทำอะไรดีอ่ะหรืออย่างอันนี้
อืม
ช่วงนี้ฝนตก
ครับ
พี่อาร์มก็บอกว่างั้นน้องๆลองมาออกแบบ ร่ม ให้พี่อาร์มหน่อย
ครับ
ใช่ไหมครับจะใส่ลวดลายที่ร่มจะใส่ว่าฝนมันตกมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ได้หมดเลยสิ่งเหล่านี้ผมมองว่า
อันนี้ก็คือเป็นการให้เด็กรู้จักคิด
ใช่
แล้วก็ บรรจุหรือว่า นำเสนอสิ่งที่เขาคิดออกมา
ใช่ครับถูกครับก็คืออยากจะ
อืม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 
คือแทนที่เราจะไปมองว่า จะต้องแบบสมมุติจะทำงานศิลปะต้องไปซื้อของโน่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างมาจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ ครับเด็กเนี่ยเขาเท่าที่คุณอาร์มทำงานอยู่กับเขาด้วยอย่างใกล้ชิดเนี่ยนะฮะเขามีคนที่เป็นต้นแบบของเขาไหมแล้วเขาก็พยายามที่จะดำเนินรอยตามคนต้นแบบนั้น
มีครับ แต่ต้นแบบแรกๆผมมองว่าตัวคงเป็นตัวการ์ตูนน่ะสักตัวหนึ่งเช่นเราก็เคยรู้สึกว่า
เหรอฮะ เหรอฮะ
เราอยากเป็นคนดี
เอาอย่างสรุปสั้นๆเลยเนี่ยคุณอาร์มอยากให้เด็กเนี่ย ได้ยึดถือตัวการ์ตูนหรือใครเป็นต้นแบบ
ผมว่าเหรอครับถ้าเอาจากใจเลยนะฮะ
อืม
ยึดถือพ่อแม่แล้วกัน
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่า
คุณพ่อคุณแม่นี่ต้องยึดถือเป็นต้นแบบ
ถูกแต่เพียงแต่ว่าพ่อแม่บางคนลืม
อืม
คือคุณพ่อแม่บางคนเนี่ยลืมสังเกตไปว่าบางทีที่ลูกๆเราชอบหงุดหงิดจังเลยอ่ะขี้โมโหจังเลยอ่ะ
อืม
เคยมองไหมว่ามันมาจากใคร
อืม
มันอาจจะมาจากคุณพ่อคุณแม่เองก็ได้อันนี้ไม่ได้ว่านะครับ
ครับ ครับ
แต่หมายความว่า ลูกๆเนี่ยเขาก็เหมือนผ้าขาวจริงๆ
ครับ
เขาก็เห็นจากสิ่งที่พ่อแม่ทำนี่แหละ
อืม
บางทีคุณพ่ออาจจะขี้ลืม
อืมอืม
คุณลูกก็เลยอาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรก็ขี้ลืมบ้าง
อ๋อ อ่า
สิ่งเหล่านี้บางทีถ้าคุณพ่อแม่เป็นต้นแบบ มันก็สื่อถึงลูก
ครับ
ครับ
เราทิ้งท้ายไว้ในการสนทนาวันนี้ที่ประเด็นนี้ก็แล้วกันนะฮะ
ฮะ ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับแล้วก็มีโอกาสต่อไปคงจะได้สนทนากันอีกนะครับคุณอามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ได้ฮะขอบคุณครับ
ครับ
ถ้าเรายังใช้อุตสาหกรรมแบบนี้ยังทำเสื้อผ้ามากแบบนี้ตุนไว้แบบนี้ โอกาสที่จะขาดทุนสูง โอกาสที่จะล้มเหลวสูง แต่บางทีมันก็เชิญชวนนะครับที่จะให้ผลิตเยอะเพราะว่าลูกค้ามาทีบางที3เจ้าหมดเลย ซื้อหมดเอ๊ะถ้ามาแล้วซื้อหมดแล้วมันทำไม่ทันก็ต้องทำตุน แต่ไม่รู้ว่ามันคืออันตรายแล้วแหละพอที่หลังๆก็คิดว่าเอ๊ะเศรษฐกิจพอเพียง มันพอเพียงเราทำอย่างไรให้พอเพียงมานั่งคิดว่าทำอย่างไรให้ลูกค้าสั่งออเดอร์มาก่อนแล้วค่อยทำตามที่เขาสั่งมันจะไม่เสี่ยง เพราะในส่วนนี้ ก็เลยมาส่งประกวดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในระดับชุมชนของสังคมเมือง ในชุมชนสังคมเมืองเนี่ยถ้าจะให้ประสบความสำเร็จต้องพึ่งตัวเองต้องพึ่งกันเองต้องทำกันเองถามว่าเราต้องอาศัยภาครัฐไหมต้องอาศัยแต่ในส่วนที่เราต้องอาศัยภาครัฐอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าเราทำโครงที่ใช้งบประมาณส่งไปที่เขตหรือไปกทมเราต้องลืมไปก่อนแล้วกลับมาทำโครงการต่างๆที่เกิดจากการมีส่วนร่วมแล้วเสร็จเร็วได้2โครงการ3โครงการเดี๋ยวโครงการอันนั้นแหละกลับมาให้เรามาต่อยอดนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่ได้สนทนากับคุณอาร์มไปนั้นผมเชื่อว่าน่าจะมีเรื่องราวหลายเรื่องนะครับที่ช่วยให้ข้อคิดดีๆโดยเฉพาะในการทำงานเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรรายการเด็กซึ่งเราก็คงจะได้ฟังกันอย่างละเอียดนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ครับแม้ว่าจะจบมาทางด้านสถาปัตย์แต่ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมีหลายเรื่องครับที่เกินเลยขอบเขตของความเป็นสถาปนิก นี่ก็คือเรื่องราวที่วันนี้เรามาพูดคุยกันในรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องกราบลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไหร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม